สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน วันนี้แอดจะมาอ่านนิยายเสียงเรื่อง ชายาสุดรักนะคะ โดยจะอ่านเป็นบทที่3นะคะ จะเป็นยังไงไปติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ บทที่3เฮ่อเหิงเห็นขบวนคนในสวนตั้งแต่ไกล เพียงแต่ห่างกันไกลเกินไปจึงแยกแยะว่าใครเป็นใครไม่ออกทุกคน เขาเห็นหญิงสาวที่เดินอยู่ด้านหน้าสุดได้ไม่ชัดเจนนัก ครั้นเมื่อตัดสินใจจากกิริยาท่าทางแล้วจึงรู้สึกค่อนข้างแปลกหน้า หมิงเหอ เจ้าลองดูซิว่าข้างหน้านั้นเป็นใครกันบ้าง เพิ่งกลับจากที่ว่าราชการเขาไม่มีกระจิตกระใจปลอบโยนสตรีเหล่านี้ เมื่อคำพูดนี้หลุดจากปากฝีเท้าก็พลันชะงัก สีหน้าเผยความรำคาญเล็กน้อย ท่านอ๋องบ่าวเห็นว่าคล้ายจะเป็นพวกของเผิงเช่อเฟยและเจียงเช่อเฟยพะยะค่ะ หมิงเหอเบิกตาโต มองเพียงแวบเดียวก็รีบก้มหน้าโดยเร็ว แม้เขาจะเป็นขันทีแต่ก็ไม่กล้าจ้องเหล่าสตรีของนายเหนือหัวตรงๆ ที่เดินด้านหน้าสุดเป็นใคร เฮ่อเหิงหรี่ตาตามหญิงสาวที่อยู่ด้านหน้าสุดคราหนึ่ง ดูแล้วไม่คุ้นตา หมิงเหอเงยหน้ามองอย่างรวดเร็วอีกครั้ง หญิงสาวที่เดินอยู่หน้าสุดมีลักษณะไม่ธรรมดา กระโปรงผ้าแพรชายแขนเสื้อกว้างที่สวมทับบนล่างมิทราบว่าปักดอกอะไร ดูแล้วช่างงดงามนัก เพียงแต่ในเวลาจำกัดจำเขียดเขาก็ยังจำไม่ได้ว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร ลังเลอยู่ครู่หนึ่งถึงเอ่ยปาก หรือจะเป็นหวังเฟยพะยะค่ะ คำพูดที่ออกไปขนาดตัวหมิงเหอเองก็ยังไม่เชื่อ เพียงแต่สตรีที่อยู่ในจวนนอกจากหวังเฟยแล้วยังมีใครเดินนำเช่อเฟยได้อีกเล่า ได้ยินหมิงเหอเอ่ยถึงหวังเฟย เฮ่อเหิงก็คิดถึงสตรีนิสัยอ่อนปวกเปียก ผู้นั้นบิดาของนางคือชางเต๋อกง ลุงของนางคือเสียงชิงโห ทั้งยังดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาคดีความสูงสุดอีกด้วย ทั้งที่มีชาติกำเนิดไม่ธรรมดาแต่ถูกเลี้ยงดูจนมีนิสัยเช่นนั้น มิน่าเมื่อแรกที่หมู่เฟยทรงเลือกสกุลฉี จึงไม่มีใครออกมาคัดค้าน ฉีจิงจี้ก็เห็นตวนอ๋องที่ในความทรงจำเจ้าของร่างเดิม หวาดเกรงมาแต่ไกลเช่นกัน ภาพลักษณ์แค่ต้น20ชันษา พระวรกายสูงโปร่ง ทรงสวมชุดผ้าแพรสีขาวเย็บริมขอบดำ พระพักตร์ขาวผ่อง สวมพระมาลาหยกมองไปคราเดียวก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของหงส์มังกรในหมู่ชน เมื่อเดินเข้าไปใกล้ เธอก็เห็นสีพระพักตร์ของตวนอ๋องประดับด้วยรอยแย้มสวนบางๆ เพียงแต่ในแววพระเนตรนั้นไร้รอยแย้มสวนไปครึ่งส่วน ฉีจิงจี้ย่อกายน้อยๆ ยิ้มพลางเอ่ยปาก ท่านอ๋องทรงกลับจากราชสำนักแล้ว จะรับพระกายาหารสักเล็กน้อยหรือไม่เพคะ ร่างกายของหวางเฟยหายดีแล้วหรือ สายตาของเฮ่อเหิงจับอยู่ที่ข้อมือนวลเนียนขาวผ่องนั้น สีแดงของหินสีเลือดนกตัดกับข้อมือบางที่คล้ายแค่ดีดเป่าก็แตกหักได้ ด้วยบารมีของท่านอ๋องเพคะ ฉีจิงจี้ยิ้มเพียงใบหน้าแต่ภายในไม่ยิ้ม พร้อมใช้ผ้าเช็ดหน้าขึ้นซับเหงื่อที่ไม่ค่อยจะเห็นชัดที่หน้าผาก เพียงแค่ร่างกายอ่อนแอไปสักหน่อย หมอหลวงบอกไว้ก่อนแล้วว่าไม่ให้บำรุงมากเกินไป แต่ใครจะรู้ว่าข้ารับใช้ห้องเครื่องต่อหน้ารับคำ ลับหลังกลับทำอีกอย่าง ส่งแต่ของมันเลี่ยนบำรุงร่างกายมาให้ทั้งนั้น หม่อมฉันโมโหชั่ววูบ เลยสั่งโบยพวกเขาไปแล้วเพคะ เจียงหยงฉีได้ยินหวังเฟยตัดเรื่องนี้ต่อหน้าพระพักตร์ท่านอ๋องตรงๆ ก็อดจะมองไปทางท่านอ๋องไม่ได้ กลับเห็นสีพระพักตร์อีกฝ่ายเรียบเฉย เห็นได้ชัดว่าไม่ทรงเก็บเรื่องพวกนี้มาใส่พระทัย เฮ่อเหิงก็ไม่ใส่ใจเรื่องเล็กๆประเภทนี้จริงๆ เพียงแค่รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยที่หวังเฟยยังกระทำเรื่องเช่นการสั่งลงโทษโบยคนได้ด้วยเช่นกัน แม้เขาจะไร้ความรู้สึกที่ดีต่อหวังเฟย แต่ก็ไม่ถึงกับไม่ไว้หน้านางในสถานการณ์เช่นนี้ สำหรับข้ารับใช้ที่ไม่ตั้งใจรับใช้เจ้านาย ถึงจะไล่ไปก็ไม่เสียดาย ท่านอ๋องทรงพระกรุณาถือเป็นบุญคุณของหม่อมฉันเพคะ พระอัธยาศัยของท่านอ๋องเป็นอย่างที่เธอคาดไว้จริงๆ เป็นบุรุษที่อดกลั้นเป็นและมีใจทะเยอทะยาน เธอก้มหน้าหลุบตาไม่ยิ้มและไม่มองท่านอ๋องอีก ชาติก่อนเธอก็ถือว่าเป็นนายหน้าที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่ง มีผู้ชายประเภทไหนที่เธอไม่เคยพบเจอบ้าง ท่านอ๋องผู้นี้ก็มิใช่ชายงามที่หาไม่ได้แล้วในโลกนี้ เธอยังไม่นึกอยากได้ขนาดนั้น เฮ่อเหิงเห็นอีกฝ่ายคล้ายจะไม่มีท่าจะเอ่ยปากพูดต่อก็หันไปมองผู้หญิงคนอื่นๆของตน สีหน้าของเผิงเช่อเฟยแม้จะมีรอยยิ้มแต่ก็ยังแฝงไปด้วยความลำบากใจที่พูดไม่ออก เขามองหวางเฟยคราหนึ่ง เห็นนางก้มหน้าน้อยๆ สุดท้ายจึงได้พยักหน้า ร่างกายของเจ้าเพิ่งดีขึ้นมาเล็กน้อยออกมาเดินข้างนอกบ้างก็ดี พูดจบก็ทิ้งผู้หญิงทั้งหมดแล้วกลับไปที่ห้องหนังสือ รอจนเฮ่อเหิงจากไป ฉีจิงจี้จึงหันหน้าไปทางเผิงจือจิน ดวงตาโหงหรี่น้อยๆ แล้วยื่นมือขวาไปเชิดปลายคางนุ่มเนียนละเอียดของนาง ก่อนจะใช้น้ำเสียงอ่อนโยนจนแทบกลั้นน้ำพูดขึ้นว่า ใบหน้าของเผิงเช่อเฟยช่างทำให้ใครเห็นก็ยิ่งรักจริงๆ พูดจบก็ใช้นิ้วโป้งลูบผ่านแก้มของนางเบาๆ จนกระทั่งรู้สึกได้ว่าเผิงเช่อเฟยสั่นระริกไปคราหนึ่ง เธอยิ้มแล้วรั้งมือกลับมาใช้ผ้าเช็ดนิ้วโป้งและนิ้วชี้โดยไม่แรงไม่เบาเกินไป เอาล่ะข้าเหนื่อยแล้วพวกเจ้าก็กลับกันไปเถอะ พูดจบก็ให้จิงจั่นพยุงหมุนกายจากไป เผิงจือจินเห็นผ้าเช็ดหน้าที่หวางเฟยทิ้งลงพื้นเมื่อเดินไปได้ไม่กี่ก้าว ใบหน้าที่ยังคงรอยยิ้มไว้เสมอก็เขียวคล้ำ นี่ช่างเป็นการดูถูกให้อับอายถึงที่สุด สิ่งที่ยิ่งทำให้นางแค้นก็คือเมื่อครู่นางเห็นตัวเองที่แสดงความหวาดกลัวสะท้อนอยู่ในแววตาของฉีจิงจี้ นางฉีจิงจี้มันเป็นตัวอะไร คนจืดชืดไม่น่าสนใจ แต่กลับกล้าทำกับนางเช่นนี้ เวลานี้นางรู้สึกว่าคนข้างกายอีกสามคนคล้ายเป็นตัวตลกของนางก็ไม่ปาน เผิงจือจินกวาดสายตามองพวกนางทีหนึ่งก่อนจะทำสีหน้าเคร่งด่าทอ มองอะไร หลีกไปให้พ้นหน้าข้า สนมรับใช้สองคนรีบย่อกายทำความเคารพแล้วถอยจากไป เจียงหยงฉีที่เป็นเช่อเฟยเช่นกันกลับเอ่ยปากขึ้นช้าๆ น้องหญิงก็รีบกลับห้องเถอะข้าขอตัวก่อนแล้วกัน พูดจบก็หมุนกายจากไปทันทีโดยไม่มองสีหน้าของเผิงจือจิน ฉีจิงจี้ เผิงเช่อเฟยทำหน้าเคร่ง เหยียบขยี้ผ้าเช็ดหน้าในมือที่อยู่บนพื้นหลายครั้ง แล้วกลับตำหนักฉีหยวนพร้อมใจที่เต็มไปด้วยไฟแห่งความโกรธแค้น หวางเฟย วันนี้ทรงทำเช่นนี้เป็นการหักหน้าเผิงเชื่อเฟยอย่างร้ายแรงนะเพคะ จินจั่นทั้งสะใจทั้งกังวล ถ้าท่านอ๋องทรงทราบเรื่องแล้วต่อว่าท่าน ไม่ต้องกังวล ฉีจิงจี้ยิ้มบาง สายตามองไปยังห้องหนังสือ ท่านอ๋องมิใช่คนเขลา ผู้ชายอย่างนี้จะไม่มายุ่งเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้แน่นอน ขอเพียงเธอที่เป็นหวางเฟยไม่ทำเรื่องร้ายแรงให้เสียประโยชน์ของตวนอ๋อง ท่านอ๋องก็จะยังให้เกียรติหวางเฟยคนนี้ แม้จวนชางเต๋อจะไม่ต้อนรับเธอ แต่ท่านลุงของเธอนั้นดำรงยศโหทั้งยังตำแหน่งผู้พิพากษาคดีสูงสุด บิดาของป้าสะใภ้คือเสนากรมพิธีการทหาร ท่านทั้งสองไร้ธิดามีแต่บุตรสองคนจึงดูแลเธอที่เป็นหลานสาวเป็นอย่างดี ถ้าไม่มีท่านทั้งสอง เจ้าของร่างเดิมไหนเลยจะรักษาสินส่วนตัวของมารดาเอาไว้ได้ ตวนอ๋องอาจไม่มีความจำเป็นที่ต้องพึ่งพาหวางเฟยทำงานให้ แต่ที่มั่นใจได้คือเขาต้องไม่โปรดอนุฆ่าเมียจนทะเลาะกับคนเหล่านี้แน่นอน ทุกวันนี้พระโอรสต่างเริ่มกระเหี้ยนกระหือรือจะก่อการบางอย่าง และตวนอ๋องก็มิใช่คนไร้ใจทะเยอทะยาน เธอไม่ใช่คนชอบทรมานตนเอง ถ้าให้เธอต้องอดทนอดกลั้นไปชั่วชีวิต ยังไม่สู้กระโดดลงบ่อไปเสียแต่ตอนนี้ ส่วนถ้าตวนอ๋องทรงได้ครองบัลลังก์ฮ่องเต้จริงๆแล้วจะทรงปฏิบัติต่อเธออย่างไร เธอขี้เกียจจะคิดมากถึงขั้นนั้น เรื่องของวันหน้าใครจะบอกได้แน่ชัด ไม่ว่าตนจะเป็นกุลสตรีเพียบพร้อมมีคุณธรรมอย่างไร ตวนอ๋องท่านนี้ก็ไม่ชอบเธอมากไปกว่าเดิมเท่าไหร่หรอก จินจั่นไม่เข้าใจคำพูดของหวังเฟย แต่หวังเฟยไม่ทรงอธิบาย นางก็ไม่กล้าถาม หลังจากรับใช้หวังเฟยกลับตำหนักกลางไปพร้อมกับพวกของมู่จิ่น ก็เห็นหัวหน้าห้องเครื่องรอพบอยู่ก่อนแล้ว พอหัวหน้าห้องเครื่องเห็นพวกนางก็ก้าวออกมาทำความเคารพอย่างเป็นทางการ แล้วขออภัยไม่หยุด พวกเขาเองก็เคราะห์ร้ายสำรับอาหารที่ทูลถวายให้หวังเฟยก็เป็นเช่นนี้มาโดยตลอด ใครจะรู้ว่าวันนี้หวังเฟยจะทรงบันดาลโทสะขึ้นมา ถ้าแค่นี้ยังไม่เท่าไหร่ แต่เมื่อครู่ขนาดหมิงเหอกงกงคนข้างพระองค์ท่านอ๋องยังมาด่าทอพวกเขาอีกยก หัวหน้าคนเดิมก็ถูกถอนตำแหน่งเสียอีก เดิมทีเขาเป็นรองหัวหน้าผู้ดูแล ตอนนี้ฉวยโอกาสได้กลายมาเป็นหัวหน้าใหญ่ แต่ก็ไม่กล้าประมาท รีบมาตำหนักกลางเพื่อขอขมาแต่เนิ่นๆ ฉีจิงจี้มองหัวหน้าผู้นี้คราหนึ่ง ร่างไม่สูง ท่าทางซื่อ เห็นว่าน่าจะเป็นคนตรงไปตรงมา แต่คนในจวนอ๋องนี้ที่ยืนหยัดจนได้เป็นหัวหน้า ไหนเลยจะเป็นคนตรงไปตรงมาได้ เธอขี้เกียจฟังคำพูดขออภัยไร้สาระ จึงพูดขึ้นว่า ห้องเครื่องเป็นเช่นไร ข้าจะไม่ไปยุ่ง เพียงแต่วันหน้าถ้าพบว่าพวกเจ้าไม่ทุ่มเทอีก พวกเจ้าก็ไม่ต้องแม้แต่จะมาคุกเข่าที่นี่อีกแล้ว หัวหน้าผู้ดูแลพยักหน้ารัวๆ ทั้งยังถวายรายชื่ออาหาร ทูลว่าให้หวังเฟยทรงเลือกสำรับของวันนี้และพรุ่งนี้ เมื่อก่อนพวกเจ้าบอกว่าจัดตามตำแหน่งยศ ที่แท้ยังเลือกอาหารได้ด้วย ฉีจิงจี้รับรายชื่ออาหารมา เพียงแต่มองหัวหน้าผู้ดูแลด้วยใบหน้ายิ้มคล้ายไม่ยิ้ม หัวหน้าผู้ดูแลได้ยินคำก็รีบทูลว่า คิดว่าคงเป็นผู้ส่งความรายงานผิดพลาดพะยะค่ะ สำรับอาหารของหวังเฟยนั้นต้องจำกัดตามยศตำแหน่ง แต่ว่าในหัวข้อกำหนดสามารถเลือกอาหารได้พะยะค่ะ พูดจบก็ด่าทอคนส่งสารว่าเลอะเลือน ส่งสารผิดพลาดต่างๆนานา ฉีจิงจี้ขี้เกียจฟังคำพูดเลอะเทอะพวกนี้จึงเอ่ยปาก เอาเถอะ ข้ารู้ว่าเจ้าตั้งใจทุ่มเทแล้ว อินหลิ่วนำรายชื่อมา เมื่อถือรายชื่อไว้ในมือก็เห็นชื่อของอาหารนึ่งทอดย่างผัดต้ม อาหารอะไรก็มีทั้งนั้น เธอเลือกอาหารที่ชอบแล้วจึงเอ่ยปาก ข้าไม่ชอบกินมันตอนเช้า คนของห้องเครื่องจัดตามที่เหมาะสม ถ้าถูกใจข้าแน่นอนว่าจะมีรางวัลสำหรับพวกเจ้า หัวหน้าผู้ดูแลร้องโอดโอยในใจ ใครจะไปรู้ว่าอาหารอย่างไรที่ต้องพระทัยหวังเฟย แต่ปากกลับกล่าวถึงน้ำพระทัยอันกว้างขวางของหวังเฟยไม่หยุด ไล่หัวหน้าผู้ดูแลห้องเครื่องจากไปแล้ว อินหลิ่วก็บีบนวดไหล่ให้ฉีจิงจี้พร้อมพูดอย่างแค้นเคืองว่า เจ้าสุนัขรังแกคนอ่อนแอ แต่กลัวคนแข็งแกร่งพวกนี้ น้ำหนักมือในการนวดของอินหลิ่วกำลังพอดี ฉีจิงจี้พิงเบาะนุ่มอย่างสบายๆ ได้ยินคำพูดของอินหลิ่วก็เปิดปากพูดยิ้มๆ ในโลกนี้สิ่งมีชีวิตมากมายล้วนเป็นเช่นนี้ทั้งสิ้น หัวหน้าผู้ดูแลตัวเล็กๆคนเดียวมีค่าพอให้อารมณ์เสียเสียที่ไหน มู่จิ่นยกถ้วยน้ำชาน้ำผึ้งพุทราแดงเข้ามา ได้ยินคำพูดของหวางเฟยก็ยิ้มแล้วกล่าวทูลเสียงเบา หวางเฟยตรัสได้ถูกต้องแล้วเพคะ บ่าวเห็นว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในตำหนักคงไม่มีข้ารับใช้ที่ต่อหน้าทำอย่างลับหลังทำอีกอย่างแล้วเพคะ ได้ยินคำพูดนี้ฉือจิงจี้ก็ลืมตาขึ้นแล้วถอนหายใจขึ้นมาคำรบหนึ่ง เมื่อก่อนข้าก็คิดกับทุกคนในทางที่ดีมาวันนี้กลับรู้สึกว่าใช้ความดีตอบแทนความดี ใช้ความชั่วตอบแทนความชั่วถึงจะยืนหยัดในราชวงศ์นี้ได้ มู่จิ่นยิ้มน้อยๆ วางถ้วยชาไว้บนโต๊ะกลมไม้แดง แล้วช่วยห่มผ้าให้ฉือจิงจี้ หวางเฟยทรงคิดได้เช่นนี้ก็ดีที่สุดแล้วเพคะ ในบรรดานางกำนัลทั้งหมด นางมีอายุมากที่สุด เมื่อแรกฟู่เหรินซื้อนางเข้าจวน คุณหนูเพิ่งอายุได้1 ขวบ จนตอนนี้คุณหนูกลายเป็นหวางเฟยแล้ว อายุของนางก็ล่วงเลย20 นางบอกไว้นานแล้วว่าจะไม่แต่งงาน การดูแลหวางเฟยให้ดีเป็นความปรารถนาทั้งหมดของนางในเวลานี้ หวางเฟยทรงเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ก็ดีที่สุดแล้ว ฉีจิงจี้มองมู่จิ่นพลันคิดได้ว่าภาษาของดอกมู่จิ่นนั้นคือความอ่อนโยนและความมั่นคง นามนี้เหมาะสมกับผู้หญิงตรงหน้าอย่างไม่มีข้อแม้ เจ้าของร่างเดิมมีนางกำนัลที่มอบทั้งกายทั้งใจเพื่อรับใช้นาง ก็นับว่าโชคดีอย่างที่สุด ฉือจิงจี้หลับตาลงไม่มองความห่วงใยในสายตาจริงใจของอีกฝ่าย น้ำใจของมู่จิ่นข้าเข้าใจ มู่จิ่นขอบตาแดงแต่กลับยิ้มแล้วพูดว่าหวางเฟยตรัสเช่นนี้ทำให้บ่าวเขินอายแย่แล้วเพคะ พูดจบก็เก็บซ่อนใบหน้าตนเองแล้วเดินออกไป ในห้องหนังสือของจวนอ๋อง เฮ่อเหิงปิดจดหมายลับฉบับหนึ่งลง จุ่มมันลงไปในอ่างน้ำ แล้วจึงพูดกับหมิงเหอว่าเรื่องของทางใต้ไม่ต้องไปยุ่ง พี่ใหญ่กับน้องสามกำลังเล่นกันดุเดือด ข้าคอยชมอยู่ก็พอแล้ว หมิงเหอพยักหน้าเห็นจดหมายในอ่างละลายหายไปแล้ว ก็ทูลเปลี่ยนเรื่องท่านอ๋องคนของห้องเครื่องได้รับการตักเตือนแล้ว หัวหน้าผู้ดูแลคนใหม่เป็นคนฉลาด ได้ไปขอโทษที่ตำหนักกลางแล้วพะยะค่ะ เฮ่อเหิงพยักหน้าเล็กน้อย เขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้เท่าไหร่นัก เพียงพูดว่า สกุลฉวีเดิมทีก็เป็นภรรยาหลวงของข้า เกียรติที่สมควรได้รับนั้นต้องไม่ขาด นึกถึงการแต่งกายที่เปลี่ยนจากจืดชืดเป็นงดงามของฉีจิงจี้แล้ว ก็ต้องเลิกคิ้วน้อยๆ ส่วนวันหน้าหวังเฟยจะปฏิบัติตนเช่นไร ก็ต้องคอยดูกันต่อไป หมิงเหอพยักหน้าเงียบๆ นี่เป็นเรื่องของนายเหนือหัวและนายหญิง แน่นอนว่าข้ารับใช้อย่างเขาต้องไม่พูดให้มากความ แต่ก็ยังรู้สึกว่าวันนี้หวังเฟยทรงแตกต่างจากวันวาน มิใช่แค่การแต่งกายเท่านั้น ขนาดแววพระเนตรยังเปลี่ยนไป เขาที่เป็นหัวหน้าผู้ดูแลเคยเห็นหวังเฟยหลายครั้ง แต่รู้สึกว่าหวังเฟยดูจะเปลี่ยนจากกระต่ายขนเทาไม่สะดุดตากลายเป็นจิ้งจอกสาวดุร้ายไปเสียแล้ว นึกได้ว่าตนเองกำลังวิพากษ์วิจารณ์เจ้านาย หมิงเหอก็ก้มศีรษะลงต่ำยิ่งขึ้น อมิตพุทธ สมควรโบย สมควรโบย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องชายาสุดรักบทที่ 3 เป็นยังไงกันบ้างคะ ขอบคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังนิยายเสียงของแอดมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ผู้ฟังท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของแอด สามารถสนับสนุนผ่าน QR Code ด้านหน้าจอนี้ได้เลย หรือโอนเข้าบัญชีกสิกรไทย เลขบัญชี 0981800397 ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ